สวัสดีค่ะเจ๊ เดี๋ยวออกมาจากข้างนอกอุ้ยวันนี้ฮอลแลนด์อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศ มีแดดวันเนี้ย นี่เราจะออกไปตลาด เดินไม่ไกลนะคะเจ๊ ประมาณสัก เดินจริงๆก็ห้านาทีเอง นี่คือบรรยากาศฮอลแลนด์เจ๊ ข้างนอก ข้างนอกไม่หนาวไม่หนาวอากาศเย็นกำลังดี แต่ว่าถ้าฝนไม่ตกมันก็โอเค เนี่ย ก็เลยออกเดินมาคนเดียว มาด้วยหรอกหนูมาคนเดียว เห็นไหมคะโอ้โหท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยเจ๊ เนี่ย เห็นไหมคะ อ่ะ นี่บรรยากาศฮอลแลนด์ค่ะ ต้องเดินไปตลาดนะตลาดอยู่ตรงนั้นเลยจุดนี้เลยจุดจุดที่หนูส่งให้เจ๊ดูตรงๆเลยนี่คือตลาดหนูเดิน เดินมาประมาณห้านาทีก็ถึงแล้ว เห็นไหมคะ คิดถึงนะคะเจ๊ค่ะ